เออ นั่นดีลองไปละ
ถึงคุณชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำ ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดเธอไม่ถูกหัวใจ รู้ไหมชื่นชม ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพบบอกรักคุณมา หากผิดพลั้ง
ไป
ไปบ่รอดเลย
เอาให้เดินฉันธนา
มันถึง
ผมคนบ้านป่า ไปว่าจ้าไม่หวานเกินไป
ถ่ายถ่ายลายเซ็น
ที่ผมให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังต้องอ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งไป หรือเอาไปผูกเผาไฟ
อย่าเก็บเอา
ไว้ให้
มันบาดตา หากคุณการุณ ก็ส่ง
กัน
คุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเป็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวลงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา ว่าความศรัทธาและเป็นอุปดาน จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา ผู้เฒ่าหัดเราเพลงเนาะ ภาพถ่ายลายเซ็น พระส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังก็อ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้ หรือจะเอาปีกฉีกเผาไฟ และเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเป็นรูปไปและมอบหัวใจสาวลมพลอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา ว่าความศรัทธา จะปักหัวใจ จะปักหัวใจ หัวใจ รักสาวโรงงานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา
แจ๋วเลย หางเครื่องก็เต้น
อัดเรื่องไม่พี่น้องเอ้ยมาตะเคยที่มาจับให้ลองเพลง
เอาเปิดเบียร์รถแม่ ติด นักร้องมือใหม่มาเสีย มือใหม่ก็เสียงดี
ผู้เฒ่าหาว
ยังมาเวทีผู้สูงเวทีผู้สูงอายุยังว่า
สอรักก็สอรัก
เจ้าอีกก็สอแล้วล่ะ
แจ๋วเลยวันนี้ผู้ใดจัดเพลงอะเนาะเข้าตำราเลย จัดเลยมา แจ๋วเลยลองไปเลยช่วยกันเด้อช่วยกัน แจ๋วเลยวันนี้หางเครื่องก็ล้ำไปข้างหลังเพื่อนมันจะได้ติดไหม เออ
พี่เป็นเอาท่านเชิญเลย
ท่านเกิน
ลองไปเลยไงลองไปเลยพอมันมีไม้
ลองไปเลย
ยังไม่ขึ้น
ไม้ติดไฟ
พี่เป็นอสอเฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่คอยปกป้องอย่างอาถรรพ์คุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยโดยเพียงดินยิ้วพินอย่าพึ่งนินทา ได้แต่แอบมองปองดอกฟ้า วาสนาไม่มี
น้องเป็นแฟนนายร้อย
นั่งรถจิบน้อยสุขกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อนายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น
ที่คน
ต่ำต้อยได้ศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า
แบกเปือนตะเว
นทั่วป่าเขาทุกคนใครเรามองเห็น โดดเดี่ยวเดียวเอาเฝ้ารำเค็นเห็นใจพี่นิดคนนี้
มียาวโลด มีความสุขอีหลี
น้องเป็นแฟนนายร้อย นั่งรถจิ๊บน้อยสมกันแล้วนี่ ก็สอจนจน
คน
อย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอาย คงไม่ สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยได้ศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขา ทุกคนใครเรามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา เฝ้ารำเพ็ญเห็นใจพี่นิดคน นี้
พ่อแม่บ่ยังคือพ่อกับแม่สอนมา รู้เลย พ่อกับแม่สอนมา ไอ้นางรำดีเว้ย เจ้าเจ้าภาพเจ้านี่สิบันทึกไว้ตลอด
อันนี้โคตรเห็นหมดเลย
ลำสวยๆ
ลง YouTube อ่ะ
เขาไม่ใหญ่มาลีก็กับพ่อญาแล้วนะเห็นอย่างนี้
อ้าว
เพื่อใจไฟรัก